โอ้ปลากระทิงท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้
เบลอเลย
ไปต่อครับ
วันวัน
ติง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  ไม่มีใช่ไหม
นี่นะ
มี อ๋อมีตัวอีกแล้ว หวานเจี๊ยบปลาไหลดิ
ทิ้ง
โอ้ปลากระทิงนึกว่าแต่ปลาไหล ได้อีกแล้วได้อีกแล้วครับบอกให้กลับวัดได้แล้วหลวงพี่
ยังไม่พอกินยังไม่พอกิน
ยังไม่พอกิน ตัวสวยท่านผู้ชมตัวสวย
ไหนทำไมมึงเนี่ย
สุดยอด เหลืออะไรเลย ไปต่อครับ งานติ้งติง
มันยังสนิทกันนะ ไปทหาร
ปลาตะหอนปลาตะหอน เย็นเจี๊ยบน้ำท่านผู้ชม เราต้องอดทน เราต้องอดทน
นิยมหายไปไหน
เปิดจริงคนนิยม มันอยู่กับกูละมั้ง
ของน้อง
ใครมันเฮ้ยสีนี่
ของน้อง
เฮ้ย เจอแล้วสิ
ของใคร
สิ
ปลาทหารอดทน
จะเอาออกยังไงเว้ยบาดนี่ติดเชือกคอม
มันไม่หล่น
งานรุดเร็ว
หล่น
ฮะ ใช่ไหม
กูดักอยู่นะแถวนี้
ดอกไม่ได้เข้าดอกไปนู่น
นี่ นี่ของซีนี่
พี่บอกให้ผมดักด้านหลังพี่ดักอืมอันนั้น
นี่ของซีนี่
ใช่ครับ มีตัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ปลากระทิง
ปลากระทิงมาแล้ว
ยิบของเขาเด็ มันกู้ให้เขาเด็
คนครับ ชาวบ้าน ปลาอะไร ปลากระทิงอีกแล้วท่านผู้ชม สุดยอด แต่แนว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 
มันนี่ไปใส่เลย รถเขามันดัก
ท่านผู้ชมปลาทอทหารอดทนนะครับท่านผู้ชม
ฮะ ตัวใหญ่เนี่ย
ปลาอะไรปลาช่อนเนี่ย
เออดักอยู่โอ่งเนี่ยว่ะจำได้เหรอ
ใช่
โอ้
โอ้ปลาช่อนใหญ่ท่านผู้ชม สุดยอดครับ ของผมอยู่ตรงโอ่งพอดีก่อนถึงโอ่งคันหนึ่งอะ
นี่ละมั้งเนี่ยไอ้หนึ่งไอ้นายนี่
นะ
ของเจ้าของบ้านเขาคนหนึ่ง
อันอันนู้นของผมนั่นน่ะที่ปักลงมาน่ะของผมพี่นายเก็บให้หน่อยนะ
ไหน
นั่นน่ะ นั่นแหละ
ของเขา
ของเขา
ใช่ไหม
<laughs> จำของเจ้าของไม่ได้
เออจำไม่ได้
นี่นี่อยู่นี่นี่
เออเออผมอยู่ตรงโอ่ง
ที่เป็นบินวะงานพักของเมื่อไหร่
ป๋าดิ
รุ่นก่อน
ป๋าดิ
เอ้าปลาตะเพียน
ป๋าดิ โอ้ย มาทำให้ดีใจ
ได้อีกแล้ว
ไม่แล้ว ได้อีกแล้วท่านผู้ชม ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นายกหน่อยครับ อัปเดตสถานการณ์ว้าว
โอ้ ยจมจมจม
อ่าในเบ็ดครับ
ของใครละคันนี่ไอ้นาย
แล้วก็ลบสายไฟไง
เออเราลบสายไฟนี่ว่า
ที่สายไฟ
ใช่
แล้วเองก็ลบสายไฟ
ของใครคันหนึ่งอยู่นู่น น้องใครคันหนึ่งนู่น
ไหน
นี่
ของกูเหรอวะ
ของมึงคันหนึ่งไหนไหนนะ
เออของกูแล้วก็ลบสายไฟ
อืม ที่รู้กูลบไปจะนี่เหรอวะ
แล้วเขามาปักเด็กขางกู เฮ้ยติดปากเฮ้ย
เดี๋ยวไปดูเขาก็ยิงทิ้งนะมึงฟันหัวไม่ได้นั่นน่ะจังไรได้เด่นอ่ะ
บอกของพี่ไหน
เอามึงคิดปลาไหน นี่ตาของสติ ไม่ฝั่งเขาปากดีใช่ไหม ต้องติดหลายใช่ไหมฝั่งเขา
พี่นายดูให้หน่อยมันมีเบ็ดของผมคันหนึ่งตรงนั้น ที่พี่ให้ผมหลบใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คันหนึ่ง
อุ้ยปลาเป็น
นึกว่าแต่ของเรา
อันนี้อะไรนะ
มีตัวไหม
เรากระเทือนกระเทือน
ฮะฮะฮะมีตัวไหม ลุ้นครับ
มันจะมี
โธ่ไม่มีหลอกลวง ไม่ดิ้นให้กันมึงเลย
ไม่กินเลย
อืมขอเถอะกินไม้ไผ่ได้ไหม
หลวงพี่เอาปลาไปทำอะไรครับ
ดูช่วงต่อไม้ใหญ่นะท่านผู้ชมโอ้โหแต่ไม้ ผมออกก่อนไม้ ติดไม้ไผ่ ไปลุ้นครับไปลุ้น แถวโซนนู้นครับ หน้ามีแถวเนี้ย ต้องมีตัว
ไม่มีหรอก
นุ่นของอารอนอันนุน ติดลากน่าจะมีตัวนะเหมาะมากเลยตรงนั้นนะ
มีมี
เอามีตัวมีตัว เออชื่นใจหนึ่งตัวท่านผู้ชมโอ้โหเป็นพวง
ต้องทำไมไม่มีใคร
หลวงพี่เป็นพวง
โอ้ย ไม่ถึง เฮ้ย
อย่าบอกว่ามีนะ
ก็อะไรอีกอะ
เกาะปลากระทิง
อ่ะพี่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เอาเดี๋ยวผมไม่เอาผมผมคาไม้ อ่าปลากระทิงอีกแล้ว
เออมันติดคู่กันใจกันวะ
เฟียนกันเนาะ
ดูขนุนลุ้นครับท่านผู้ชม
ขึ้นหมอไม่ไหว
มีตัวไหมที่ไหน ฮะ มีไหม
สามพันต้นเลยเป็นนี่อยู่
โอ้นู่นนู่นคันนู้นอีกคันหนึ่งนู้นน่ะอยู่ข้างล่าง ได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม โดนสามคันซ้อนเลยนะครับตอนนี้
เอาซีมา
ผมไปไม่ได้พี่ผมติดไม้เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมไปนู่น ผมไปไม่ได้ผมติดไม้
นาน
ของใคร
นี่สามคันซ้อนเลย
ของใคร
ของกูไม่จะติด
ไอ้เราได้อีกแล้วท่านผู้ชม
น่ะเฮ้ยเฮ้ยติดกันเฮ้ย
อ้าวติดอีกแล้วโอ้โหหลวงพี่ก็ได้ครับผม ของใคร
นี่เขาไปไหน
อ๋อของวินัยได้แล้ว
เฮ้ยปลามันชุมอยู่ตรงนี้ว่ะ
เออ
เนาะ
อืม
ปลากระสิง
ทำไมกูไม่ได้ใส่ที่กูใส่อยู่ที่นี่ใช่ป่ะ
สามสี่ตัวซ้อนแล้วท่านผู้ชม เออเออออกไม่ได้ หาที่ไปก่อน
น้ำลึกน้ำลึก
โอ้ยปวดไข่
ต้นมะขามเทศ สามขั้นซ้อนเลยในหอยพี่เป็นไง มันเอาสามตัวซ้อนเลยว่ะ
ครับ
โอ้
สามตัวท่านผู้ชมสามตัวซ้อนเลยข้างในคัน
ของพี่ไหมนะ
ของผม
หอยไหน
นั่นนี่ดูได้ก็ลูก
ใช่ไหมเอาเนี่ยโอ้ยเรา
หอยไหนหอยไหน
ได้
นี่ก็
จะไปขี้
สีฟ้า
นี่ก็ไอ้นายนี่ก็ไอ้นาย
โกงแล้ว สีม่วง
ได้สีม่วง
อืม
หน่วยนายก็เชิงคือใครแล้วนะ
คือคือดอก
อ้าวคือก็ไม่ได้เนาะ
ก็ดีกว่าไม่ได้
เออ
เดี๋ยวมีตัว
เลย
มันอยู่กับโพง โอ้ยลึก ผมว่าใช่นะ
อันนั้นบนของใครเนาะ
ของผมครับมีแต่ของผมข้างบน ข้างบนใส่ไว้สองคัน มาลุ้นกันท่านผู้ชม แต่ผมว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยน่าจะโดน เพราะว่ามันคันมันสั่นท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย ปลากระโดด อ่าสวนหน้าสวนตาเลย
ไปลุ้นคันข้างในครับมีตัวไหม ไม่มีนะครับข้างในไม่มี ผมเสียบไว้สามคันทั้งหมด
สวนหน้าสวนตาเลย
ไม่มีนะครับอ่ะมาลุ้นคันนี้ท่านผู้ชม มีไหมอ้าว ไม่น่าพลาดท่านผู้ชม
เดี๋ยวดูก่อนเว้รุดละสิไม่มีดอก มันพันไม้เต้นเลย
อืมเสียดาย ไม่มีจริงๆอ่ะ
อืมมันพัน รุด
โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
รุด
เสียดายท่านผู้ชม
ฮะ ที่ได้งมมาดิ
ปลาอะไรนะปลาฉลาด โอ้ยเสียดายมากเลย ไม่เป็นไรครับ
พอจะหนาใครน้อย
แม่ตำตำก็จะดึงไม่ออกอ่ะลุง
ตามลึกเนี่ย
ลุงพวกแรงนิ้วก้อย
โอ้ย ไม่ได้สักคันเลยครับ เสียดายจัง เนี่ยตอนแรกมันดิ้นอยู่เนาะ
อืม
ดิ้นดิ้นดิ้น
ใส่เห็นได้ยินได้ยินเองมามันดิ้นแรงรุด
นั่นขาผมอะ เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอืมปลากระทิงเปล่า เจ็บเลยเมื่อกี้
โอ
โอ้้ยมึงมึง
ทิ้งยัด
สองขั้นตอนตรงนี้นาย
จึ๊กยังเจ็บ
มาขอนาย
สองตัวซ้อนซ้อนเลยท่านผู้ชม
กินของไอ้โลนเนี่ยกินแบบโล
<laughs> เดี๋ยวก็ได้ เบิดเบิดของ มีดิ้นไหม
เออติด
เอ้ยโอ้ยได้ทั้งทีโอ้โห
เอาหลุด
ปล่อยปลากันซะงั้น โอ้ตายแล้ว ปล่อยปลาเฉย
ปลาหลุด
ปล่อยปลากันทิ้งแล้วท่านผู้ชม ปล่อยปลาผมทิ้งทำไม
ไอ้นายบอกกูไม่เห็นอย่างนั้นนี่คนนี้ใช่ไหมไม่ดูเลย
เดี๋ยว
ตี
โอ้ยเบ็ด
ปากอยู่ข้างกันเนี่ย
เฮ้
เบ็ดหักฮะ
เฮ้ว่าจะจะเอาเนาะ
เอาไปเลย
อันนี้เบ็ดหัก เลยเสียบไป
ปล่อยปลากันเฮ้ย ดี
เงียบปิ๊บ
เฮ้ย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 
มันก็ตีอะไร
เฮ้ยมีตัวนี่หว่า
ปลาอะไร
บางป้อง
เฮ้ยของกูคันเขียวต้องไปหน้ามาแล้วนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ปลากระทิงนี่
เออ พลาดพลาดไปได้ไงวะ
ปลากระทิงหัวเสียบหัวเสียบโอ้โหพันอะไรนะ
มึงทำนี่ไหน
อืม จำได้ตัวต่อ
มุนอุ้ยปุ้ย อือหือ
คนที่เคย เคย
อ้าวไปพันไงล่ะ พันอีท่าไหนมันพันกันท่านผู้ชม พัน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 
มีได้ปลากันแล้วมันหางแดงคน ปลาอะไรหางแดง ปลาขาวหางแดง
ปลาหางเด่นไม่ปลาอะไรเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่
เนอะ โอ้หลวงพี่ได้อีกแล้วของใครน่ะ
สีเขียวสีเขียว
โอ้สีเขียวโอ้ตายแล้ว
บนไปครับ เป็นไข่ที่อยู่
หลวงพี่ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วหลวงพี่ หลวนได้อีกแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวเสียรถมันเปล่าคันนึง
ครับผม เอาคันมีปลาไว้ให้หน่อย ได้อีกสองตัวซ้อนเลยเมื่อกี้นะครับอารมณ์ ลุงเทียบไปนั่งคอยแล้วตอนนี้
เทียบ
ลอยครับลอยเย็นเจี๊ยบครับน้ำ เริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ โดนไหม ของใคร
โดนสีเขียวสีเขียว
สีเขียวอีกแล้ว มุ้ยปะบูปะบู โอ้มีแต่สีเขียวตรงนี้ ลืมไปว่าทียิบช่วงนี้ เฮ้ยคันนี้ทำไมมันสั่น
น้ำพัด
น้ำพัด
หมันไหมล่ะ
พอได้ลิ้นครับ
พอได้เล็มพอได้กินอยู่ครับ
เออ ผู้ใหญ่เนาะ
ตัวตัวนี้มาตัวนี้ตัวใหญ่ดิ เม็ดดีเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ไม่ค่อยมีคนเล่นนะมั้งแถวนี้
ว้ายไม่เห็นมีใครหาเลย
อืม
ผมยังไม่เคยลงเลยเนี่ยเออ
เออดูดูแล้วแถวนี้ไม่น่าจะมีคนเล่นเพราะว่ามันเป็นน้ำนี้ไม่ค่อยกล้าลงดัก
เออผมก็ไม่กล้าหรอกเฮ้ยปลากระทิงทั้งนั้นเลยอะเนาะ
ครับ
โอ้เขาท่าเว้ยเฮ้ย เหยื่ออะไรนะ
เดี๋ยวสักเดือน ได้เดือนครับ
เออเดี๋ยวเราลองทำปัก
นั่นน่ะ
เออนะ
ปลาไหลก็ติด
โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
นู่นน่ะ
เออ
เออ
สีอะไรนะ
อันนี้ผมนะ
สีนี่ว่า
ของผมมีแต่ของผมแถวเนี้ย
โอ้หมันตัวไง
ไม่เข้าท่าแล้วมาหลายคนได้คนเดียวนะไม่ยอมแล้วเนาะ
อารมณ์ข้างในมันมีอีกแต่ว่าไม้ทับอ่ะ
เออ
นี่มา
มีแต่ว่าไม้ทับ
อ่ะอันนี้ไว้ก่อน
อารมณ์ด้วยนั่นน่ะคันนะ
เดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้ไว้
คันหักหรือเปล่าไม่รู้นะครับนั่นแหละ
ลงไปผมไม่รู้ว่ามีเขียดมีอะไร
ต้องมีตัว
นี่จริงๆ
กันเนาะ
อืมต้องต้องมีตัวตรงนี้ผมหวังมากเลย
มันก็ต้องมีจริงๆ
โอ้โห ไม่อยากได้ปลานี้ ผมอยากได้ปลากระทิง
ปลาทหาร
มันครับ เสียงเอะเอะเอะ
อยู่บ้านก็กว่าจะมืดกว่าจะค่ำ ไม่ตั้งปั๊ม
ครับ
หลังหลังหลังต้นไม้
ที่หน้าใส่อะไร
อารมณ์หลังหลังต้นไม้
ปุ๊ใส่อะไร
ใส่น้าเลยน้ำท่วมแล้วมันน้ำมันมันไม่เก็บน้ำไม่อยู่เลยนะแห้งเลยนะ
โอ้ มันไม่เก็บน้ำ
แล้วอะไรก็ไม่รู้ท่วมไปแล้วไปรอดตายโอ้ยอยู่
พี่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 
ต้องมีตัว
เนี่ย
นี่นี่ เพื่อนกันนั่นแหละ
เบ็ดเบ็ดเบอร์อะไรนะใหญ่ไหม
เบอร์เบอร์สาม
เหรอ
เบอร์สามเบอร์สอง
เออ
กล่องนึงยี่สิบกว่าบาท
เออ
เราไม่ไผ่ที่นี่เราไม่ไผ่ กล่องหนึ่งก็ได้ตั้งแปดสิบเก้าสิบขันโล
โอ้ ยมันไม่ค่อยมีเวลาปะนะเดี๋ยวลองสักสิบหลังยังนั่งคิดอยู่นะเอ้ยหากคุณไปซิดเบ็ดมันจะมีตัวไหมเผื่อเบ็ดปลากระทิงไอ้เบ็ดเราซิดอย่างเงี้ย
แต่อย่างนี้ติดดีกว่านั่ง
เห็นน้ำมันไหลเออปักอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยแล้วเลาะเนี่ย
ค้างคืนก็ได้ดักทิ้งไว้ยังไงก็ติด
เออ ค้างคืนยังไงต้องติดอยู่แล้วล่ะ
กลางคืนเนี่ยยิ่งติดดีเพราะว่าเหยื่อมันอยู่ในน้ำนี่ดักแค่แป๊บเดียว
แล้วกลางคืนยังไงปลามันก็ต้องวิ่งกว่ากลางวันว่าเนาะ
ครับ อันนี้ผมก็ดักแป๊บเดียวเนาะดักตอนถึงประมาณบ่ายๆผมก็ต้องกินข้าวแล้วก็รีบกู้นะไม่ใช่
ใช่ครับ
เออพอพอพอปักเสร็จก็กู้กลับเลยเนาะ
คำ ครับดักถึงตรงนี้ก็เดินกลับไปขึ้นไปบนนู้นก็ไปกินข้าวแล้วก็กู้กลับลงมา
เออ
มีเวลาแป๊บเดียว เดี๋ยวตรงนี้ใกล้จะไม่ได้ดักที่
โอ้ยรู้ว่าปักเบ็ดตรงนี้ผมเอาขึ้นได้ทั้งสามสี่ตัวเนี่ยรอๆนี่เนาะ ไม่รู้เว้ย
ได้เวลาหนึ่งเนาะสามสี่ตัว
เออน่าอยู่แล้วรอนี่โอ้ยได้ เบาจะปลาเหลือเบ็ดไว้
เออคันนั้นขยับอ่ะ
เออ มันจะจิ๊บมันเดือดติ๊บเนาะ
ฮะฮะฮะ
มันจิ๊บเลยแหละ
ฮะติดนั่นน่ะไม่ใช่น้ำนั่นน่ะ
ป่าไม่จิ๊บก็จิ๊บเป็นเดือดเนี่ย นะครับไม่นา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเนี่ยนิ่งแล้วนี่ นิ่งแล้วนี่ ไปแล้วดิ <laughs> ปลาผมว่าปลา
โอ้
นั่นน่ะ
ไม่
โว้ยหลอกลวง ไปดูของเราต่อดีกว่าท่านผู้ชม
โอ้มันคิดเป็น
อ่ะ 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 ปลากระทิงไหนได้เยอะไหมพี่ โอ้โห หวานเจี๊ยบ แม่ได้ปลาดุก ปลาดุกคลองนะไม่ใช่ปลาดุกนา เดี๋ยวผมไปดูเบ็ดผมกัน ไม่รู้จะเป็นยังไงแถวนี้ สี่ห้าคันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยปลานี้อีกแล้วผมอยากได้ปลาไอ้กระทิง ได้ปลาทอฐานอดทนนะท่านผู้ชม เงี้ยงมันคมมากเลยนะท่านผู้ชม ปลาเนี่ยเงี้ยงมันคม ตรงนี้คันหนึ่ง เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม วางไว้ก่อน เอาวางไว้ก่อนอือ วางไม่ได้ ไม่กินเลยเหยื่อเหมือนเดิม อารอนมีได้เก็บกันไหมผมไหม น่ะ ได้ไหม พราก โอเคโอเค ครับครับครับผม เหยื่อหมดแล้วนี้ ไม่โดนนะไม่โดน นี่น่าโดนแต่ไม่โดน ปลาไม่ขึ้น โอ๊ยโอ๊ยปลาอะไรเนี่ย โดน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  อะไรครับ โอ้ยกระทิงตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ เออ เกือบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยิงใหญ่ท่านผู้ชม โอ้ยมันเอาเอามาพันเลย เมื่อมันเอามาพันเลย เอามาพันขึ้นโคกอ่ะ
ขาวเลย
ไม่มีมีแต่ของผมตัวนี้ อ่าตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูดิตัวใหญ่ท่านผู้ชม ใหญ่มาก ดูครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดครับ ปลาเราต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ เราก็กระดึบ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 ไปท่านผู้ชม
ได้มาก
อืออ๋อ ขอบคุณครับ นี่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปยามอีก วางไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมไปยามอีกยังไม่หมด โอ้แต่ละคนท่านผู้ชม ปรมาจารย์ครับทั้งนั้นเลย นี่ หวานเจี๊ยบ ยังไม่หมดไปดูกัน
เขาต้องบอกว่าต้องทำอย่างนี้แล้ว
อยู่ในหินท่านผู้ชม เออเออเออ เอ้ ได้แล้ว คันสุดท้าย <laughs> คันสุดท้ายและท้ายสุดนะท่านผู้ชม ลองใหญ่ โอ้ ยอดครับ เห็นปลาไหมนะ
เห็น
มือสมัครเล่น อารุณอ่ะได้ได้เยอะ
เบ็ดจานมันนี่แหละ
นี่ไง ปลาเสียม ปลาเสียม
ตัวใหญ่ดู
เนี่ยปลาเสียม
อืม
ปลาที่ เขาขายกันเนี่ย
ปลาเนื้อมัน
ปลาเนื้ออ่อน นี่เรียกปลาเนื้ออ่อน
อันเดียวกันนั่นแหละครับ
นั่นดูได้ปลาหมอด้วย
ปลาทหาร
คันเบ็ดเขาสมหัวเองหนูอ่ะคันเบ็ดยาวยาว
ผลงานครับ
เอออะไรยาก
โอ้
โอ้ได้เยอะเลย
ได้ปลาตะเพียนด้วยครับ
ได้ปลาเพียนด้วย
เหลืออยู่หนึ่งท่านนะครับที่ยังไม่ขึ้นมานะครับเบ็ดเยอะกว่าเขา
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบคัน
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เอาร้อยเก้าสิบเนี่ย
เอามาร้อยเก้าสิบแต่แต่ได้แต่ดักแค่ร้อยเจ็ดสิบ
แม่ดูตัวนี้ท่านผู้ชม
แม่ดูที
พี่ตีด้วยล่ะ
มือสมัครเล่นครับผมมือสมัครเล่น
ดูทีปลากระทิง
อยากได้ปลาบูได้เลย <laughs> ปลา
อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้บัวดูปลาไหลก็ได้เนี่ย ของอรุณได้ตัวใหญ่ของอรุณนะ
ได้ตัวใหญ่ โอ้ปลาปั๊บ
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นพ่อพันพันลงใส่ติดปลา
แป๊บนึง
นี่ให้
ไหล
ไอ้ปูตรงนี้จกให้ปลาไหลเงินจกไม่ได้เลย
ปลาไหลนะ ไหนไหนมือเป็นไงเมื่อกี้โดนปลากด
เอเชียไม่ได้ปลาไหล
ปรากฏปั๊บ
โอ้ยบวมเลย
ปักตรงไหน
โยนทิ้งเลยไม่เอาไปเลยเนี่ยปลากดอ่ะ
หวาทิ้งทางเวททิ้งทางปรากฏผม
<laughs> ใจร้าย
ปรากฏหรือปลาหนีไม่รู้ดอกแนวผม
ไม่เอาเลยโยนทิ้ง
ปูดปักตรงไหนปูด
ก็ มาดูคนสุดท้ายครับหลวงพี่ผมบอกให้กลับวัดได้แล้ว นี่ครับพระเอกของวันนี้เลย
ปลาไหลใหญ่พร้อม ดินยุบเลย
ไม่รู้เลย เหมือนเหมือนที่เราคุยกันไว้หนึ่งโล ได้ปลาไหลใหญ่ ดูครับเป็นพวงเลยอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง ฮึบ
อย่าขวดมันมีแตะขวดนะพ่อ
โอ้ ระวังขวดแตกนะครับ
ขึ้นแทบจะไม่ไหว
นี่ครับท่านผู้ชม นี่หลวงพี่ของหลวงพี่นะเนี่ย ไปหลวงพี่กลับวัดได้แล้ว
หอบมาเลยนะ
เออน่าได้วันได้โตกันไปอีกเนาะ
ไปทิศตึง
อืม
มันหมาเถอะวะ
เป็นพวงท่านผู้ชม
คนเนาะ
พี่ปะไหนเอ้ยพี่ปุ๊ของพี่ปุ๊มาเร็วผมจะทำมาขยับมาอีกครับขยับมาอีกขยับข้างนอก
นายเยี่ยมไหมทนายเออ
<laughs> นี่ครับผลงาน
เดินเล่นอยู่
นะครับขนปลากลับบ้านท่านผู้ชม
อันนั้นมีดนู่น
อืม
ขอทายมันรุดดูวะ
มีดพี่เบ้า
รุดไหม
ไม่หลุดหรอกปิดปิดปิดแน่นไหมล่ะปิดปิดแน่นอยู่มั้งถ้าไม่หลุดก็พี่ก็ตกก่อนคนแรก
ปิดไหมปิดไหมปิดไหม
อ่ะ โอเค นั่นนะ
action
action อ่ะใครจะปิดกล้องให้ผมหน่อยครับผม
ไม่
ปิดกล้อง ปิดกล้อง
ปิดกล้องให้หน่อย
พูด ปิด
พูดยังไงวะ
พูดได้ไงวะ เอา เอาก็ก็กระจากกันไปครับเอา
ก่อนจากกันไปไปเจอ ตอนหน้า
ตอนนั้น อี พี หน้า อี พี หน้า อี พี หน้า
เนี่ย อี พี หน้า
ครับผมวัน
เจอกันใหม่
แล้ววันนี้เป็นไงครับสรุปผลงาน
สรุปผลงานได้คนละ คนละโลสองโลอยู่
พระหนีวัดมา
ไม่ผมผมถามพี่นะผมถามพี่
โอ้วันนี้งานได้โลหนึ่ง
นี่
ไอ
เมียมาคุม
เอาเอาหลวงพี่มาเอาหนีแม่ชีมา บอกว่าหลวงพี่เอาจีวรทิ้งไว้ไหน หลวงพี่จีวรไว้ไหน
อยู่วัดอยู่วัดอยู่วัด
อยู่ว่า